ตามมันไปสิมันจะไปที่ไหน พี่เจษตามไปลูก ให้มาน้อย ไปไหนวะ ไปไหนวะ ไหนลูก ไปไหนกันไปด้วยคนสิ ไปด้วยคนสิ ไปไหนลูก ไปไหน